ถ่ายข้างหน้านะคะ กดเรียง นี่คือบ้านนักเรียน อู้ยถ่ายถ่ายเอาคู่สิกลับจังไหนคู่คู่กลับรถได้ไหมอ่ะ
กลับบ้านหนูค่ะ กลับรถตรงบ้านหนู
คือมันเข้าไปจากในนี้มันไกลไหม อีกอาอีกข้างเข้าไปข้างข้างในนี้ไกลไหม ไกลไหม
ไกลอยู่ค่ะ
ไกลประมาณเท่าไหร่
ประมาณกิโลสองกิโลนี่แหละค่ะ
ฮะ
ไม่รู้ค่ะหนูกะว่าเป็น
เข้าไปอย่างนี้ละมันถนนมันเป็นแบบนี้ตลอดเลยเหรอ หรือยังไง
ไม่ตลอดค่ะ
มันกว้างกว่านี้ไหม
มีค่ะ มีกว้างกว่านี้ทางหน้าค่ะ
โอ้ยคู่ย่าน
ลูกค้าขับรถแข่งใช่ไหมคะ
ไม่ คือความหมายคู่ขับรถไม่แข็งนี่แหละลูก โทรหาพ่อได้ไหมอ่ะ ได้ไหม คู่ย่าน
ได้ค่ะ
เอาจริงๆ เราไม่ขอไปต่อนะทุกคน เรายาน เอารถข้างหลังเหรอ
ซาเล้งนะครูคะ ซาเล้งหรือเปล่า
ไปไม่ได้อ่ะ
ครูคะต้องเดินหน้าอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
อุ้ยว่ะ
ครูคะครูต้องเดินหน้าอย่างเดียว
อุ้ยฉันย่าน อี อะไรอ่ะ คุณจะกลับรถยังไงล่ะแบบนี้
กลับรถตรงบ้านหนูค่ะ บ้านหนูกว้างอยู่
เฮ้ยกูย่านแหม่ โอ้ย เดี๋ยวนะ มันไปได้อยู่ไหมมั้งค่ะ โอ้ย ไปเร็ว อะไรอ่ะ แพทดูฝั่งซ้ายให้ครูเด้อ
ค่ะ
โอ้ย
ลูกค้าระวังเฉียดหินนะคะ ตรงนี้เพื่อนมาถม อันคันเทนาเพื่อนไว้
โอ้ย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  ครูสิออกมั่งเลยล่ะเทนี่ หืม
เลมอน
กูว่ามันโมเมนเด็แพท โอ้ยตอนออกมาครูสิออกมั่งไหนเทนี่ อืม กูไม่เคยขับรถทางอย่างนี้เลยมาก่อนเลยนะเนี่ย
เปิดประสบการณ์
โอ้ก็เปิดโพดสาว ลูก ก็เปิดโพดบอมันคือทางในนานะลูก
ค่ะ
ครูถอยยังไงก่อน โอ้ยฉันย่าน เอาแล้ว นักเรียนเฮ็ดเสร็จแล้วบัดนี้ ขี่ตัวครูมาส่งเบิ่งดูบัดเทนี่
ค่ะหนูเคยบอกแล้วนะคะว่าทางหนูมันทุลักทุเล
โอ้ย ครูหายใจไม่ออกอ่ะ
ตอนแรกครูว่าเชื่อหนูเนาะครูคะ
เอาจริงนะนี่ พี่ยามไกลจากนี่ไหมทีเนี้ย เข้าไปอีกเหรอ
ค่ะ
โอ้ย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 มันแซงกันไม่ได้เลยนะนี่ ก็คือมันเป็นท้องนาเลยใช่นี่
ได้
มันมันมันไม่ใช่แบบ มาอยู่ที่สวนอย่างนี้เหรอลูกฮะ
เป็นที่ดินที่เดียวค่ะ
มาอยู่นาใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มีที่ดินที่ที่แบบว่าอยู่ในหมู่บ้านอย่างนี้เหรอ
มีค่ะ แต่ไม่มีเงินสร้างบ้าน
เอาแล้วเอาตรงนี้ก็คืออยู่
อยู่ตั้งแต่หนูเกิดแล้วค่ะ
อืม
แม่บอกว่าอยู่ก่อนหนูเกิดอีกค่ะ
เหรอคะ แล้วพี่ล่ะอยู่ยังไงทีเนี้ย
ค่ะ พี่อยู่กับยายค่ะ
ยายอยู่ที่ไหนคะ
อยู่บ้าน อยู่บ้านในหมู่บ้าน
อันไหนคือบ้านอ่ะอันนี้ไหม
ไม่ค่ะ
ยังเข้าไปอีกเหรอ โอ้ยชีวิต โอ
ขึ้นโนน้นี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ
ย โอ้ยตายแล้วอืมโอ้ตาย ฉันไม่เคยขี่รถแบบนี้มาก่อน ลูก
เลี้ยวซ้ายค่ะ
เลี้ยวซ้ายมีหวัดที่นี่เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันตื่นเต้นมากเลย ถึงหรือยังคะ
ยังค่ะ เข้าไปอีกค่ะ
ยังอีกนะคะ ยังอีก
สุดโค้งนี้ก็บ้านหนูแล้วค่ะ
อื มโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวคู่ขานหนูมาโรงเรียนสวย
บ้านหญิงเหนือเป็นแบบนี้ไหม บ้านไม่ใช่หญิงเหนือ ไอ้หนึ่งอะ
หญิงหนึ่งบ้านคอนกรีตคอนกรีตเกือบหน้าบ้านเลยค่ะ
แต่ไม่ไม่น่าจะ แต่ไม่น่าจะไอ้ไกลลึกขนาดนี้เนาะ
ค่ะ
อืมนะคะ เปิดประสบการณ์ประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ที่น่ากลัว
นั่นค่ะหลังคาเหลื่อมๆนั้นเพื่อนหนูค่ะ
หลังคาโรงเรียนโอ้จะถึงแล้ว มันก็สมควรถึงแล้วล่ะค่ะ แล้วทีนี้ครูจะออกไปยังไง
เดี๋ยวตรงหน้าบ้านเนี่ยค่ะ
ไม่มีทางที่ใกล้กว่านี้หรอ มีไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วทางที่จะออกไปอะไรนะ อันนี้คือใช่แล้วใช่ไหม
ค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้ครูจะเลี้ยวอย่างนี้เนาะทีนี้ครูต้องเลี้ยวแบบนี้เอ๊ะโอเคค่ะ ถึงโดยเกือบใจขาด ถึงแล้วนะคะ ไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ โชคดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อเดี๋ยวครูจะกลับรถตรงนี้เออ